ใครจะสอบโทอิคแอบบอกเลยนะทำแบบนี้คะแนนพุ่งแน่ๆ หลายคนไปสอบมาสอบแล้วสอบเล่าก็ไม่กระเตื้องสักทีนะ บางคนต้องการอยากจะไปเป็นแอร์ใช่ป่ะโทอิคหกร้อยห้าสิบ up เอ๊ะ สอบมา ห้ารอบแล้วจ้า ยัง สี่ร้อย อยู่เลยทำยังไงดีอะลองไปทำตามดู เพราะว่าครูเนี่ยแนะนำไปหลายคนมากแล้ว แล้วทุกคนก็ไปทำตามปรากฏว่า เฮ้ย เจ็ดร้อย ว่า สิ่งแรกเลยนะ ให้ trick ที่ หนึ่ง เลยก็คือเรื่องของคำศัพท์ จะต้องจำเป็นหมวดหมู่นะ ยิ่งแบบว่าจำแยกย่อยออกมายิ่งจำง่ายค่ะ คืองี้มันจะมีแบบหมวดโรงแรม หมวดออฟฟิศ หมวดท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย พยายามจำเป็นหมวดหมวดไป พยายามเวลาท่องก็คือนึกภาพประกอบไปด้วย มันจะทำให้เราจำง่ายมากขึ้น อย่างที่สองสิ่งนี้แบบอยากจะบอกว่าบอกหลายคนมาแล้ว คือ เธอควรต้องมี sense ของเธอ คือเธออย่าลังเล สมมุติว่าเธอกำลังลังเลว่า เอ้ย A หรือ B A หรือ B แต่ตอนแรกอะ sense แรกคือ A A คือ A ค่ะ ไม่ต้องมาแบบลังเลว่าจะเอา A หรือ B sense แรกที่คิดเนี่ยมันมักจะถูกเสมอจ้ะ อย่างที่ สาม มีลูกศิษย์ครูนะ คนหนึ่งเขาเคยแบบว่าก่อนนอนอะเขาจะฟังทุกวันฟังทุกคืน ฟังทุกคือแบบแทนที่จะฟังเพลงอะกลายเป็นฟังโทอิคก่อนนอนเว้ยแล้วมันจะแบบซึมเข้าไปในหัวดังนั้นวิธีการก็คือว่าฝึกในการฝึกฝนทุกวันบ่อยๆ ฝึกทำข้อสอบบ่อยๆ แล้วมันจะกลายเป็นความเคยชินไปเอง อย่างที่ สี่ คือ part listening เนี่ยใครหลุดแล้วคือหลุดเลย ดังนั้นคำแรกของประโยคพยายามแบบตั้งใจฟังให้แม่นๆว่า what where when how who อะไรอย่างเงี้ย คือตั้งใจฟังตรงนี้ เพราะถ้าเกิดเธอจิตเหม่อลอย เธอไปแล้วอ่ะ มันก็จะกลายเป็นว่าเธอเหม่อเธอเหม่อหมดเลยนะ แล้วเธอจะเหม่อดันข้อต่อๆไปด้วย ข้อที่ ห้า เกิดสมมุติว่าแกหลุดไปแล้วข้อหนึ่งเว้ย ทีนี้แกจะมัวแต่แบบใช้เวลา take time ในการคิดตรงนั้นนะไม่ได้ คือสมมุติว่าถ้าไม่ไม่ได้คือตัดทิ้งเลย ขอให้แบบแกกลับไปคิดข้อใหม่เลย แล้วก็คือข้อนั้นไม่ได้คือช่างมัน แล้วก็แบบเปิดใหม่ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่แบบไปกังวลว่า เอ๊ะ อะไรนะยังไงนะ มันก็จะทำให้แบบเกิดแบบ snowball อะตกดึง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 ไปเรื่อยๆ สุดท้ายกลายเป็นว่าไม่ได้สักข้อ และสุดท้าย part listening อ่ะมันก็จะมีแบบคนเมาส์มอยกันใช่ป่ะ แล้วก็เราก็จะมาแบบตอบคำถามข้างล่าง trick ก็คือว่าพยายามอ่านโจทย์ก่อน อ่าน choice ก่อน เพื่อที่จะรู้ว่าโอเค มึงจะถามกูเรื่องนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยเอาเรื่องเวลาใช่ไหมกี่โมงใช่ไหมจะได้ไปโฟกัสถูกตอนเขาพูดกันว่าโอเค เรื่องเวลากี่โมง ดังนั้นแอบอ่าน choice ก่อนเสมอ เพื่อที่จะไปฟังว่าเฮ้ยเขาคุยอะไรกัน เพราะว่าเขาต้องการให้ตอบเรื่องอะไร ไม่ใช่ว่าแบบจับใจความต้นจนจบแบบนี้มันก็จะไม่ได้อะไรสักอย่างเลยจ้ะนี่คือเทคนิคที่ง่ายมากลองทำตามดู เพราะว่าบางครั้งอ่ะมันอาจจะแบบเพียงแค่ว่าเธอไม่รู้ trick ไม่ใช่ว่าเธอไม่เก่ง แต่ดูนะครูแนะนำไปหลายคน คือแบบฉลุยทุกคนจ้า